นะคะแซมมี่มีละครต่อเนื่องเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ต่อเนื่องแต่ก็ไม่ได้ติดกันนะ มีเวลาพักเหมือนว่าฟื้นฟูร่าง <chuckles> ที่พังมาจากเพลงรักผ่าปืนแตกก็ ระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเรื่องนี้ก็ อยู่เฉยๆจริงๆก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะทำการบ้านศึกษาตัวละคร character เพราะว่าคุยกับพี่ชูผู้กำกับตลอดอะค่ะว่าเขาอยากได้นู่นนี่นั่นยังไงให้เราไปดูอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปศึกษา
อันนี้คือแตกต่างจากเรื่องก่อนๆยังไงบ้างคะ
เหมือนเรา
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะด้วย character แบบนี้แล้วก็ชีวิตในตัวละครแบบนี้เราก็ยังไม่เคยเจอมันก็ค่อนข้าง คือเรียกว่าหลายมิติมีมิติมากกว่าตัวละครอื่นๆที่เคยได้เล่นมาค่ะ
เหมือนเราก็จะเป็นตัวหลักของช่องที่แบบตัวนางเอกนะคะของรุ่นใหม่อะไรด้วย
หนูก็ไม่รุ่นใหม่ละ
เออ
เข้ามานี่หลายปีแล้วค่ะจริงๆแล้วไม่เรียกว่าตัวหลักเรียกก็คือเราก็ ผู้ใหญ่ให้อะไรเรามาเราก็เล่นแล้วก็รับตามผู้ใหญ่เท่านั้นเองไม่ได้คิดว่าเป็นตัวหลักหรือเป็นนางเอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่ารุ่นน้องก็แบบไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ ไม่กระทบเนาะ
เทียบ
จริงๆมันก็คือมันก็ต้องเป็นไปแบบนี้แหละเราโตขึ้นมาเราแก่เราก็ไม่ต้องมีคนใหม่เข้ามาคือเมื่อก่อนเวลาไปกองหรือไปไหนก็จะแบบเราก็จะเด็กสุด
อา
เดี๋ยวเนี้ย <chuckles> เริ่มมีมาไหว้มากขึ้นแล้วอะค่ะมันก็ ต้องเป็นไปตามของมันแหละชีวิตเนาะแล้วก็เราก็ต้องแค่ดูแลตัวเองให้มากขึ้นดูแลหลายๆอย่างค่ะดูแลตัวเองดูแลเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยก็ต้องพัฒนายิ่งมีเด็กใหม่เข้ามาเราก็ต้อง push ตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่แบบอยู่กับที
แล้วสัญญากับช่องนี้ก็ยังคง
่ ยังอยู่ค่ะยังอยู่หมด60มั้งคะ
ก็คือเซ็นยาวเลยกับ
ก็จริงๆเราก็ไม่ได้คิดจะไปไหนอยู่แล้วอะค่ะแล้วอยู่ทางช่อง7ผู้ใหญ่ก็เมตตามีงานมาให้เรื่อยๆอยู่แล้ว
หลายคนมองสวยขึ้นช่วงนี้สวยขึ้น
อ้วนขึ้นหรือเปล่า <chuckles> ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วอาจจะโตขึ้นด้วยคือหนูอะเคยกลับไปดูรูปเก่าๆนะ คือเข้าใจว่าทำไมคนถึงมองว่าศัลยกรรมเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กแล้วก็แบบตอนนั้นไม่ดูแลตัวเองอะค่ะพอตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้นไม่ใช่แบบ อยู่กับที่อย่างที่บอกมันก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะ
ออกกำลังกายหรือเข้าฟิตเนสบ่อยขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะก็มีตอนนี้จะเล่นโยคะแล้วก็มีพิลาทิสแล้วก็ชกมวย
สวยขึ้นเหมือนความรักกำลังไปได้ดีด้วยหรือเปล่า
โอ๊ยไม่มีค่ะก็ไม่ได้มีความรักอะไรค่ะ
อา
ไม่เกี่ยว <chuckles>
กอล์ฟอะคะ
ก็หนุ่มตอบ
เหมือนเดิมนี่พูดไม่ <chuckles> จะพูดไงดีล่ะก็ยังเหมือนเดิมค่ะใช่อยู่ในสังกัดเดียวกันน่ะมันก็ต้องมันไม่ได้ห่างหายขาดจากกันอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่แค่พี่ก๊อฟก็พี่มี่พี่ไอซ์อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ยังติดต่อกันอยู่อะค่ะอาจจะพี่ก๊อฟเป็นผู้ชายมันก็เลยอาจจะมีประเด็นขึ้นมา
แต่ก็คือไม่มีโอกาสพัฒนาแน่นอน
ก็เป็นอย่างงี้ไปเรื่อยๆดีแล้วค่ะ
เราคุยเราคุยกันในสถานะพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่เพื่ออาจจะมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าศึกษาดูใจไม่มีค่ะ
ไม่ได้ศึกษา
ไม่มีหนุ่มอื่นจีบเลย
ไม่เพราะว่าหน้าตาหนูไม่ได้ชวนให้ใครอยากเข้ามาคุย <chuckles> หน้าตาแบบปากคว่ำอันนี้รู้ตัวค่ะแล้วก็พยายามจะปรับแต่ก็ บางทีเราก็มีบางมุมที่อยากจะเป็นตัวเองเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้เปิด ให้ใครแบบโฟกัสกับเรื่องนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กับหลายคนที่เข้าใจว่าเรากับพี่ก๊อฟมีความสัมพันธ์เออเข้าใจมานาน
เป็นแฟนกันใช่ไหม ก็ ข่าวก็คือข่าวอะค่ะก็ไม่เป็นไรก็ยังดีที่คนยังไม่ลืมเราสองคนก็ปะคู่กันไป <chuckles> ก็ดีค่ะ
ว่าไม่ได้กดดันทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้กดดันค่ะคือถ้าวันหนึ่งจะใช่ก็ใช่หรือจะไปใช่กับคนอื่นมันก็ เดี๋ยวก็ว่ากัน
ที่ยังไม่มีตอนนี้หรือว่าเราตั้งสเปคไว้สูงคะ
ไม่มีเป็นคนไม่มีสเปก แต่มันอย่าง มันต้องคุยอะค่ะถ้าเรื่องของความเป็นแฟนเป็นคนรักอะไรเงี้ยมันต้องคุยกันแต่ณตอนนี้ยังไม่มีใครไม่ได้มีใครเข้ามาซึ่งเราก็ไม่ได้เศร้านะเราก็โอเคเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติ
เรากลัวแบบว่าพอเรามีความรักแล้วมันจะฉุดงานหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ในเรื่องของดวงอะไรอย่างงี้เปล่าคะ มี่เป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงสักเท่าไร ก็เลยไม่ได้ค่อยไม่ค่อยสนใจว่าถ้าเกิดว่า Lucky in game แล้วจะไม่ Lucky in love อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้สึกไม่เขาเรียกว่าไม่ได้มีผลกระทบสักเท่าไร
อีแสดงว่าสนิทกับพี่ก๊อฟคนอื่นก็เลยไม่อยากเข้ามาหรือเปล่า
ก็อาจจะถ้าเห็นตามข่าวก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคือจริงๆแล้วเราก็หนูกับพี่ก๊อฟก็เป็นอย่างงี้มาตั้งนานแล้ว ก็ยังอยู่ได้ก็ค่อนข้างแฮปปี
กลัวคนมองว่าแบบเป็นข่าวกับเขาไปเรื่อยแบบสร้างกระแสไปเรื่อยๆให้มีข่าวอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ไม่ได้สร้างกระแสเลยหนูก็ใช้ชีวิตของหนูปกติแล้วตอนนี้คือไม่ได้เจอเลยแต่ก็ยังเป็นกระแสกันอยู่หนูก็งงเหมือนกันค่ะ
ยืนยันว่าโสด
โสดค่ะโสดโสด
ค่ะ
โสดพร้อมเสิร์ฟ
โอเค
โอเค
<chuckles> โสดพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ